ต่อภายในถ้ำเอราวัณครับ อันนี้คือห้องโถง เดี๋ยวผมจะพาเดินออกทะลุอีกด้านหนึ่ง ที่มาของลมว่าเย็นๆมันออก เข้าทางประตูถ้ำแล้วออกมาทางนี้ อันนี้คือถ้ำหินย้อย จะให้ดูหินย้อยครับ ก็คงจะเป็นหินย้อยที่ตายแล้ว ความสวยงามมาก แต่ก็มี ไอ้พวกที่ไม่มาดูอย่างเดียว มาเอา เขาตัดไปเพื่ออะไร ตัดไปทำไม ตัดไปเพื่ออะไร หินงอกหินย้อยที่ย้อยลงมา เป็นรอยตัดของคน ไม่ใช่หักเอง มันมาตัดเอาไปทำไม น้ำย้อยครับ เห็ดหิน อันนี้ค่ะ คล้ายรูปเห็ดครับ ก็เลยเรียกเห็ดหิน เป็นตะปุ่มตะป่ำ ตรงนี้มีแสงสว่างออกมา ก็คือทางออกถ้ำอีกด้านหนึ่ง ห้องเย็น ห้ามขีดเขียนปัก ก็เหตุผลที่ว่า ทำไม ลมออกมาจากทางโน้น มันทำไมถึงเย็น มันก็จะออกอีกด้านนี้ คือปลายถ้ำอีกด้านหนึ่ง เหมือนกับ นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยออกมาด้านนี้ครับ ผมจะให้ดู วิวอีกด้านหนึ่งของ สุดปลายถ้ำอีกด้านนี้ ดูครับ ก็เดินขึ้นอีก สูงพอสมควร ก็ว่า จะขึ้นไป โดยไม่พัก เขาบอกว่า ขีดเขียนผนังถ้ำ ปาก 10,000ผมว่าปรับไม่ได้หรอก เพราะว่ามันไม่เห็นคนเขียน คนที่มาเที่ยวก็ต้องมี จิตสามัญสำนึกเอง ครับว่าธรรมชาติ ไม่ต้องไปฝากชื่อ ไม่ต้องไปบอกรักใคร ไว้ที่ ผนัง ที่นั้นๆและอีกอย่างหนึ่ง พวกขอหวย ก็ไม่ต้องมาขูด หวยมันไม่ได้ออกที่นี่ มันออก0 ถึง 9ท่านซื้อครบ100ตัวมันก็ถูกอยู่ดี ไม่เห็นยาก เสี่ยงน้อยที่สุด ท่านซื้อตัวละบาท100ตัว หมดเงิน100 บาท แต่เจ้ามือหวยมันจ่าย60ยังไง เจ้าก็ยังขาดทุน40 บาท เสียเปรียบมันทุกอย่าง ถ้าไม่ซื้ออย่างนั้น คุณจะไม่มีโอกาสถูก ซื้อตัวเดียว โอกาสถึง1 ใน 100ถึงแล้วครับจุดชมวิว อีกด้านหนึ่ง ที่แห่งนี้ เคยมา อดีตครั้งหนึ่ง ต้นนี้ เคยขึ้นไปถ่ายรูป ทำเป็นเจ๊กว่าถ่ายอยู่ที่สูง ที่จริงแค่นั้นครับ แค่ถ่ายตรงนี้ ยื่นออกมาหน้าผาชัดเจน ที่จริง ไม่ได้ปีนป่ายที่สูงไม่ได้เสี่ยง อันนี้ เขาก็ทำให้เป็นที่ระลึกไว้อยู่ว่า อันนั้นเขาให้สุดแค่นั้นนะครับ นี่ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ท่านเอราวัณ เราคือผู้พิชิตแล้ว ก็คงจะจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้ แล้วจะให้ดูข้างบน มันก็เป็นภูเขาหินปูนทั่วไป แล้วมองเห็นไกลๆโน้นก็คือ ถ้ำผาเจาะ หนึ่งในอันซีนท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดหนองบัวลำพู ที่ใครมาก็ต้องไป ติด1 ใน 8เรียบร้อยแล้ว หนองบัวลำพูที่เที่ยวไม่เยอะมากครับ ก็ไม่เหมือนจังหวัดอื่น มีอันนี้อันที่หนึ่ง น่าจะหมายเลขหนึ่งด้วยซ้ำ ถ้าหมายเลข2 3ผมก็คงไม่บอก อยู่ใกล้ตรงนี้มีถ้ำผาเวียง มีถ้ำผาเจาะ เดี๋ยวถัดไปก็สุสานหอย100 ล้านปี หอยกลายเป็นหินแล้วก็ มีซากไดโนเสาร์ก็ไปดูได้ที่หนองบัวลำพู แล้วก็จะมีวัดถ้ำกองเพล แล้วก็จะมีตลาดโอท็อปบ้านห้วยเดื่อ ที่เที่ยวของหนองบัวลำพูที่ใครมา ถ้าสายเปเที่ยว จะเที่ยววันเดียวแบบไปเยือนแล้วก็ไปเลยอย่างนั้นก็ได้ เนี่ย ครับ